กล่อมมันแบบว่าเห็นแล้วอดมาได้เห็นไหม
แม่นบ่
<laughs> ตามที่หนูกินมาได้นี่
กูสิเบิ่งประวัติศาสตร์
แล้ว แล้วมัน
เกี่ยวให้เกี่ยวมันนะ
ก็คือกินไป
จื้อเด้อแก้วไผแก้วมันเด้อ
จ้า
กินกาแฟนะคะ แก้วที่สอง วันหนึ่งก็ประมาณ3แก้ว
มื้อนี่
แห้งกินแห้งสวย
เออ
ตัวนี้
กาแฟตัวนี้คาเฟอีนน้อยมากนะพี่บูคือมันกินแล้วไม่บีบหัวใจ
แซ่บ
แม่นบ่
ใช่ค่ะทุกตัวของบริษัทเรา
เออเอื้อยสิรู้จักมื้อแลงนี่ล่ะเพราะว่าเอื้อยเดินทางมายาก
แล้วมันใส่อหย่างบ่พี่
กินก่อนนอนยังหลับเลยค่ะ
อันนี้ของพี่
บ่
วันนี้กินอันนี้นะคะกาแฟข้อเพราะว่าตัวนี้มีคอลลาเจนสูงมากสำหรับคนที่แบบได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งผิวบางคนมองหากาแฟที่แบบว่ากินแล้วผิวดีนะคะแล้วก็ไม่อ้วนนะ
มีคอลลาเจนครับ
อันนี้ได้
คะ ตัวนี้นะคะ
ทั้ง
เอาลองให้ขี่รถมาเล่นน้ำเฮาแหน่
ตัวนี้เลยนะคะ
ได้ทั้ง
กาแฟ
เอาว่ะ
หุ่นด้วยได้เนี่ย
เคลียร์โกได้หุ่นด้วยใช่
ว้าย พบมานี่นะพบมาเล่นน้ำกะโมนี่นะอยู่เฮือนนี่เดี๋ยวนี้นะ อยู่บ้านน้อยนี่ใกล้ๆนี่ขี่รถมาบึดเดียว
พี่สอนมาละบอดอยู่ใน
พบกับหากะ
แป๊บ
นั้น
มาฮอดเออนอนสว่างนี่พบกับหากะมาฮอดกับน้องมี่นี่
นึงนะคะ ชงร้อนก็ได้ชงเย็นก็ได้นะคะ ถ้าเราชงเย็นเราก็จะใช้วิธีการเช็ค
ฟ้าวฟ้าวอาบน้ำแล้วมาเล่นน้ำกันนี่
ตัวนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบมีปัญหาข้อเสื่อมนะคะปวดตามข้อปวดเมื่อยนะคะ
โอ้ยบ่ขายดามมือนี่บ่เทื่อมาพออันนี้ห้าปวดก็กันเท่าเดมันมีหลายอันหลายแนวได้มาต้อนนั่นนะ
หรือว่าอยากมีผิวที่ดีนะคะ หรือควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างนี้ได้หมด
เออจะฟ้าวปิดกันเจ้าของมาซะก่อนบ่เทื่อหมองอื่นก็ไปดีแท้เดี๋ยวนี้
คนเลยค่ะ คน
สุดยอด
สิกินอยู่บ่สิกินอยู่บ่ห่วงเขาน่ะห้าพบมันใจดีอยู่ฮ้อนมื้อแลง
เลยค่ะ แก้วที่เท่าไหร่แล้วคะอับบุญมี แก้วที่เท่าไหร่แล้วคะ
ห่วงเขาก็ได้ตัว
อันนี้จะเป็นแก้วที่สองแล้วนะคะวันนี้
หาหมองนอนมึงง่ายๆหมองนอนกับบ้านว่างสองหลังสามหลังคุณอยู่นี่นะ
แก้วที่สองวันหนึ่งปกติกี่แก้วคะ
ประมาณ
บ้านห่าง
ออกมาด่วนออกมาด่วนด่วน
สามแก้วค่ะเช้า
โอ้ย
กูถามมึงเด้อเฮ้ยเด้อ
กลางวันเย็น
กินเยอะขนาดนี้ไม่กลัวเปลืองเหรอคะ
โอเคโอเค
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเป็นของเราเองนะคะเราเป็นเจ้าของบริษัทเอง
มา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 
ยิ่งกินเยอะยิ่ง
นะคะ
บ่ต้องเว้าหลาย
รวยนะคะ ยิ่งกินเยอะยิ่งรวยนะคะ คุณพบวันนี้แก้วที่เท่าไหร่แล้วคะ
แก้วที่สองครับ
เห็นหน้าไหมคะ
อร่อยมากครับ
แต่พี่บู
กินเยอะไม่กลัวอ้วนเหรอคะ
เอ้าทำไมหล่อจะใครหล่อจัง
ไม่คุ้นกับกาแฟนะพี่บูอะ
แอปดารา อยากเป็นหนุ่มเกาหลีต้องใช้แอปอยู่ไหล
อ๋อ อ๋อโอเคครับ อร่อยมากครับสุดยอดมาก
เห็นแล้วอย่าตกใจตัวเอง
ถ้าหล่อแบบนี้ก็คงเป็นดาราแล้ว
ต้องอันนั้น
ไม่ต้องมาทำขายตรง
แต่พี่บูเนี่ยไม่ชอบกาแฟเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับเป็นคนนอน
เหรอ
อ่า
หลับยาก
กินตัวนี้
แต่วันนี้
กินดูกินดู
ลองกินดู
พี่บูจะลอง ชิมกับน้องๆดูเพราะว่าเพื่อเป็นการไม่เสียน้ำใจ
ค่ะ
มาจากหนองคาย
ค่ะ
ตั้งใจเอามาให้พี่บูชิม แต่โดยส่วนตัวแล้วไม่ชอบกาแฟเลยเพราะว่าหลับยาก
ปกติเป็นคนมีปัญหาเรื่องการหลับ
ใช่100%
หลับไม่ได้ถ้าทำไงถึงหลับคะปกติ
ไวทอง ก็จะลุกขึ้นมานั่ง นั่งอะไรล่ะนั่งดูลมหายใจเข้าออก
อ๋อกำหนดลมหายใจ
เออนั่นแหละแล้วจะค่อยเคิมเคิมไปแล้วก็ค่อยเสียบหัวลงแล้วค่อยหลับอีกทีหนึ่งถ้าตื่นเนี่ย
ค่ะจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับตัวนี
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลองตัว้นี้ยังไม่ลอง
เลยนะคะเนี่ยขอบกล่องเนี่ย
จ้ะ วันนี้ลอ
ตัวนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะตัวนี้เราเคยมีเคสเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรพี่บูลองตัวเคลียร์โก
งตัวเข้มข้น พี่บูลองตัวเข้มข้น
ลองดูนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงจะหลับ
ตัวนี้
ลึกหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งเทส
จ้ะไม่วันหลังค่อยมาคำตอบ
ค่ะ
นะคะ
โอเค รสชาติก็ชิมรสชาติกิน
ชิมก่อน
หอมไหมคะดมก่อนดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อน
หอมกาแฟตัวนี้ครับ
หอม
หอมมาก ตัวนี้ใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวนะคะ ตรงนี้
แพงที่สุด
ใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวนะคะ ผู้ป่วยที่แบบเป็นเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้ทานได้นะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ เบาหวานความดันนะคะ หลายเคสทานแล้วน้ำตาลลดนะคะ ความดันปกตินะคะ
ปกติผมจะบ่กินอันกาแฟอัน
ของเราเป็นสารสกัด
น้องมี่ ไปสามอึกแล้ว
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
เอาบอกความรู้สึก
แซ่บมัน
มัน
แซ่บมันแล้วก็กลมกล่อมแบบว่าขมก็บ่ถึงกับว่าขม
กลมกล่อม
บ่ขมหลายบ่ขม
ได้อะ
ค่ะ
หลายบ่หวานหลาย
ได้แมน
ได้กำลังดีค่ะ
แมน
โอเคก็ คอกาแฟก็ทานได้นะคะ อย่างคุณพบนะคะ ปกติเนี่ยติด กาแฟอเมซอนนะคะ
ไม่สั่น
คือแบบว่าต้องแบบหวานน้อย 0.5 นะคะ แต่ตอนนี้คุณพบก็ตรงนี้เลยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ แต่ก่อนขาดอเมซอนไม่ได้ ตอนนี้ขาดเคลียร์โกลด์คอฟฟี่ไม่ได้
คือจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นคอกาแฟส่วนมากทำไมไม่กินกาแฟสุขภาพ เพราะคนกินกาแฟเนี่ยกินด้วยรสชาตินะครับหลายๆคนจะไม่ค่อยกิน เพราะว่าอะไรมันเหม็นมันขิวมันเหม็น นู่นนี่นั่นในตัวสารสกัดนะฮะแต่ว่าตัวกาแฟตัวนี้นะครับ หอมกลมกล่อมมากนะฮะถือว่าโรงงานเขาทำมาได้ดีมากๆนะครับ นอกจาก ได้เรากินได้รสชาติแล้วได้ความรู้สึกที่เป็นคอกาแฟเนี่ยจะบอกเลยว่าคือกินความฟินนะครับ แต่ตัวนี้
ทำท่าฟินหน่อยค่ะ มันจะหมดเวลา
ฟินมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ได้ทั้งสุขภาพทั้งได้ความฟินนะครับ ลองดูครับ กาแฟโกครับ
โอเค เพราะว่า